ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มีแนวทางเลขซองเลขลับนะคะ มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นส่งให้เบิกทรัพย์เนาะจ้ะ สิเข้าบ่เข้ามาลุ้นกัน เพราะว่าเพิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นสาย เอฟ ซี ส่งให้นะคะ เป็นเลขลับเลขซอง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องนำเด้อค่ะ ค่ะ ซึ่งทางช่องก็ทำการจดไว้เนาะค่ะเพิ่นจะส่งมา ซองละเท่าใดว่าซั่นได้ถามเพิ่นเนาะค่ะ ซองละ สามพันว่าซั่นโอ้ย เลขบ่แพงเด้เลขถูกอยู่ เป็นเลขซองเขาจะพิมพ์ใส่ซองเป็นเลขสามตัวบนสองตัวล่างเท่านั้นเนาะค่ะ เลขซองก็บ่หลาย แต่ว่าฝันดีอยู่เด้ล่ะ ฝันว่าได้โดดลงบ่อ บ่อแก้วสาแก้วมรกตว่าซั่นเมื่อคืนนี้เนาะ วันนี้เป็นเลขซอง ซองซองบ่แพงซองละสามพันว่าซั่น พอฟังอยู่คันราคานี้พอลุ้นเนาะค่ะเนาะบ่แพง งวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะสิเป็นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีลาภหรือว่ามีโชคมีหมานเนาะจ้ะ อยากร่วมสมทบเลขซองนำเพิ่นก็โทรเข้ามาทางช่องได้เนาะค่ะ ซึ่งเจ้าของเลขเพิ่นบ่ให้เบอร์เดะ เพิ่นบ่ให้เบอร์เพิ่นน่ะให้แต่เบิกทรัพย์ผู้เดียวเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้แต่ว่าเป็นหยังคือได้ไวได้ไวเพราะว่าซองมันบ่แพงค่ะพี่น้องซองสามพันเบิ่งแมวหน่อย ดิวทำไรลูก นั่งเฝ้าได้บอกเลขก็นั่งเฝ้า เลขซองก็ซองราคานี่อาจสิพอฟังอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับคนที่เคยได้เนาะค่ะ เขาก็สิซื้อ ซื้อมาไว้ดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ล่ะ ก็บ่รู้ที่ไปที่มาเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็บ่ได้สอเพิ่นรู้แต่ว่า มันเป็นซอง ซองขาวๆซอง คือซองจดหมายน่ะ แต่ว่าสิซองยาวแหน่ แต่ว่าหั้นเขาเขียนว่าซองละสามพันเนาะค่ะ อยู่ในนี้ล็อกไว้แล้วว่าซั่น เบิดเอาให้เบิกทรัพย์เบิ่งหั้นนะ อันนี้คือไปเจอเพิ่นเลยเดะ เพิ่นก็เลยเอาให้เบิ่งก็เลยว่าอ้าตรวจงวดที่แล้วให้ตัวใดว่าซั่นงวดที่แล้วสามตัวบนน่ะมันบ่เข้าเพิ่นว่า เข้าแต่เลขล่างว่าซั่นเข้าแต่เลขล่างเลขล่างน่ะมาสองแปดสองแปดแล้วก็สามหกเนาะค่ะเจ็ดหกเพิ่นว่าเพิ่นให้เลขล่างมาแต่สามตัวบนบ่เข้าสามตัวบนให้ตัวใดบุนี่แอดก็จื่อบ่ได้แต่ว่าเลขล่างมันพอมานี่ล่ะ มาสามหกเจ็ดหกแล้วก็สองแปดสามคู่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิทำการลอกไว้ก่อนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดน้องวดว่างหันฝันดีบ่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดสิลอกก่อนบ่คันได้ลอกเนาะสามตัวบน เลขล่างก็เลขล่างก็สามหางคือเก่าเนาะจ้ะค่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์มาเนาะค่ะ ส่วนมากก็กลุ่มปลอมหลาย การเข้ากลุ่มนี่จะบ่ได้เข้าอัตโนมัติเนาะจ้ะคือต้องแอดไลน์เบอร์เบิกทรัพย์มาจั่งสิเข้าได้ เบิกทรัพย์จะเป็นคนดึงเข้าเท่านั้นเนาะค่ะ ถ้าเบิกทรัพย์บ่ได้ดึงเข้าแปลว่ากลุ่มปลอมนะคะ กลุ่มจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเนาะค่ะ แล้วก็แอดไลน์มาส่วนตัวเท่านั้นเนาะจั่งสิเข้ากลุ่มได้ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไปด้วยศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่โอเคจ้ะค่ะเป็นเลขซองละสามพันนะคะ ไม่แพงราคา เอฟ ซี แอดได้มากกับสิมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภเพิ่นก็ว่า เพิ่นสิให้ร่วมบุญ เพิ่นสิเอาไปถวายวัดว่าซั่นค่ะสิเอาไปร่วมบุญ ซึ่งเบิกทรัพย์ก็สิไปนำเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องสิไปสร้างกำแพงวัดนำกันนี่ล่ะค่ะก็สิไปหลายวัดอยู่เพิ่นว่าขอให้มันเข้า ถามว่าเข้ามาจักงวดละจ้าคุณป้า เข้ามาแล้วสามงวดติดเนาะค่ะ ที่แรกป้าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอก เพิ่นเห็นหมู่เขาซื้อมาแล้วมันแม่น เพิ่นก็เลยสังเกตมาอยู่หลายงวด แต่ที่จริงก่อนหน้านี้เข้าทุกงวดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเว้าฟังเด้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เพิ่นก็เลยลองมาเบิ่งเพิ่นถูกได้สามงวด ซึ่งงวดนี้เบิกทรัพย์สิเอามาลงช่องเนาะค่ะ นี่ล่ะข้อสำคัญเบิกทรัพย์เอามาลงช่องสิเข้าบ่เข้าก็มาลุ้นนำกัน แต่ว่าเป็นหยังคือบ่เก็บซื้อคนเดียวเบิกทรัพย์สิซื้ออยู่แล้วค่ะ งวดนี้ซื้อแน่นอน แต่ว่าเบิกทรัพย์อยากแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะเพื่อได้ยอดวิวยอดไลค์ให้ทางช่องนำแน่เนาะค่ะ มีเลขแม่นๆก็ไม่อยากกักไว้คนเดียวค่ะก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะก็เพื่อชอบก็คอมเมนต์มาบ่มักก็ผ่าน ถามว่ารับประกันไหม แอดก็ไม่รับประกันนะคะ อาจจะมีเข้าแล้วก็หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ชอบก็จั่งตามหรือว่าถูกใจก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะสิได้มาเก็งเลขช่วยกันคือสิได้วิเคราะห์แนวทาง สถิติของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าเฮาหยิบลอตเตอรี่เฮาสิถูกรางวัลบ่นะคะสำหรับผู้ชอบนะคะ แต่ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันไปได้เวลาไปเบิ่งเลขแล้วจ้าฝนตกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ขออนุญาตหลายๆฝนตกก็ได้ตากผ้าไว้ข้างบ้านแบบนี้เนาะจ้ะแมวก็มานั่งเฝ้าแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ชื่อลีโอลีโอเว้านำก็บ่ได้ใจหายไวแท้เด้นี่ลีโอหวยจะถูกไหม แต่บ่เคยให้เพิ่นจับเลขจักเที่ยหยอกแมวหยอกแมวซื่อดอกค่ะพี่น้อง เลขซองละสามพันเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ชอบค่อยตามนะคะบ่มักกะผ่าน ที่มาของเลขซอง เพิ่นว่าเขาพิมพ์กันมาโดนแล้วเลขซอง แต่ว่าบ่บอกที่ไปที่มาเนาะค่ะ ว่ามาจั่งใดส่วนมากจะมาตามสายนะคะ มาตามสายบุญเพิ่นนั่นล่ะได้ก็บอกต่อๆกันมา บางที่เพิ่นก็หุ้นกันกับหมู่นะคะผู้ละพันละพันก็เป็นสามพันซึ่งราคาก็บ่หนักหนาเพิ่นก็เลยซื้อเอาเลขมาเปิดเบิ่งแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเนาะจ้ะเนาะก็สิมีเก้าเจ็ดแปดบนนะคะ แล้วก็ล่างเจ็ดสามห้าศูนย์เก้าหกนะคะ แต่ไม่มีตัวเน้นนะคะเพิ่นให้มาซ้ำนี่เนาะค่ะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางสอบค่อยตามบ่มักกะผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ